ฟลอเรียน Wirtz ตรวจร่างกายขั้นตอนแรกผ่านฉลุย Quansah ย้ายออกมาร์คเกฮีมาแทน Alexander Isak จะมาจริงหรือไม่ มารวมกันในข่าวนี้ First Liverpool เชียร์ทีมเดียวทีมนี้ไม่เปลี่ยนแปลง สวัสดีครับ แฟนหงแดงทุกท่าน วันนี้มีข่าวใหญ่ที่เรารอคอยและข่าวอื่นๆอีกมากมายมาให้ติดตามกัน สรุปข่าวประจำวันที่ 20 มิถุนายน 2568 มาที่ข่าวแรกเกี่ยวกับการย้ายทีมวันนี้ แหล่งข่าวจาก Florian Plettenberg เข้าใจว่า Florian Wirtz ได้ผ่านการตรวจร่างกายขั้นตอนที่ 1 เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนที่ 2 จะมีขึ้นในเช้าวันพรุ่งนี้ หลังจากนั้นเขาจะเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลจนถึงปี 2030 คาดว่าพรุ่งนี้จะมีการชูเสื้อ ซึ่งจะมีภาพที่แฟนบอลถ่ายมาได้ว่ามีการเดินทางด้วยรถตู้สีดำเข้ามาภายในสโมสร และ Wirtz ก็อยู่ในรถคันนั้น รู้สึกตื่นเต้นกันไหม ข่าวใหญ่ที่ต้องรอยืนยันก็คือ Alexander Isak จะย้ายมาลิเวอร์พูลได้จริงหรือ มีเงื่อนไขเดียวเท่านั้น ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวว่าพร้อมทุ่มเงินก้อนโตเพื่อคว้าตัว Alexander Isak กองหน้าตัวเก่งจากนิวคาสเซิล แต่คำถามคือดีลนี้เป็นไปได้แค่ไหน ลิเวอร์พูลแสดงความทะเยอทะยานอย่างมากในช่วงต้นของตลาดซื้อขายรอบนี้ โดยคว้าตัวเจเรมี่ ฟริมพอง จากไบเยอร์เลเวอร์คูเซนด้วยค่าตัว 29.5 ล้านปอนด์และตกลงดึงตัวอามิน เพ็กซี่ มาเสริมทัพในตำแหน่งผู้รักษาประตูร่วมกับจอร์จี้ มามาดาชวิลี ที่ค่าตัว 29 ล้านปอนด์ แต่ดีลที่สะเทือนวงการที่สุด คือการคว้าตัวฟลอเรียน Wirtz ดาวรุ่งชาวเยอรมันวัย 22 ปี ด้วยค่าตัวการันตี 100 ล้านปอนด์และมีโบนัสเพิ่มเติมอีก 16 ล้านปอนด์รวมอาจกลายเป็นสถิติค่าตัวใหม่ของอังกฤษ หากจะมีอีกหนึ่งการเสริมทัพระดับความฝันหลังดีลใหญ่ของฟลอเรียน Wirtz คือ Alexander Isak หอหากทีมชาติสวีเดนจากนิวคาสเซิลผู้ยิงได้ 23 ประตูในลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา เป็นรองแค่โมฮัมเหม็ดซาลาห์เท่านั้น อย่างไรก็ตามนิวคาสเซิลกลับมาคว้าตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จอีกครั้ง และไม่ได้เผชิญกับปัญหา FFP หรือกฎกำไร และความยั่งยืนเหมือนเมื่อปีที่แล้ว ที่ต้องขายนักเตะอย่างเอเลียตแอนเดอร์สันและยังคูบ้ามินเต้เพื่อลดความเสี่ยง นั่นทำให้พวกเขาไม่มีความจำเป็นต้องขายอีซัก และมีรายงานว่าเจ้าตัวจะหารือสัญญาใหม่ในเดือนสิงหาคม ซึ่งอาจจุดกระแสข่าวลืออีกครั้ง เพราะยังมีข้อกังขาในความสามารถของนิวคาสเซิลในการรั้งตัวเขาไว้ได้ ลิเวอร์พูลซื้อนักเตะไปแล้วกว่า 116 ล้านปอนด์กับ Wirtz และอีก 29 ล้านกับฟริมพอง ขณะที่ไมลอสเคเคสมีมูลค่า 45 ล้านปอนด์ หากจะคว้าอีซากได้จริง อาจต้องมีการปล่อยนักเตะออกก่อน อีซากอาจเป็นตัวเลือกเบอร์หนึ่งในแดนหน้าของลิเวอร์พูลฤดูกาลหน้า แต่ดีลนี้จะเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อเขาเรียกร้องให้ย้ายทีมด้วยตัวเองเท่านั้น ไม่เช่นนั้นก็อาจเป็นดีลในฝันที่ไม่มีวันเป็นจริง x.com/lfc transfer room ริชาร์ด ฮิวเกส ผู้อำนวยการกีฬาของลิเวอร์พูลยังคงมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับบอร์นมัธและสามารถบรรลุข้อตกลงกับเคเคสได้ตั้งแต่ 6 สัปดาห์ก่อน จาเรล Quansah ได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับไบเยอร์เลเวอร์คูเซนแล้ว ดีลกำลังจะปิดที่ค่าตัว 30 ล้านปอนด์บวกโบนัส โดย Quansah วัย 22 ปี เป็นเป้าหมายหลักของไบเยอร์เลเวอร์คูเซนมาโดยตลอด พอมีนักเตะขายออกก็ต้องมีนักเตะเข้ามาแทนที่ Exclusive มาร์คเกฮีลิเวอร์พูลบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับมาร์คเกฮีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สัญญา 5 ปีถึงมิถุนายน 2030 ตอนนี้กำลังเตรียมเปิดการเจรจากับคริสตัลพาเลสซึ่งต้องหาการหาตัวแทนก่อน โดยอาจเป็นโอสมาเน่ ดิโอมันเดคริสตัลพาเลสต้องการค่าตัวรวม 50 ล้านปอนด์หรือ 35 ล้านปอนด์ล่วงหน้า และอีก 15 ล้านเป็นงวด ลิเวอร์พูลวางแผนจะเสนอประมาณ 40 ล้านปอนด์ การเจรจาจะเริ่มทันทีที่คริสตัลพาเลซได้กองหลังใหม่ โดยเงินทุนจะมาจากการขาย Quansah 35 ล้านปอนด์ ข้อมูลของมาร์คเกฮีเกิดวันที่ 13 กรกฎาคม 2000 หรืออายุ 24 ปี สัญชาติอังกฤษ เกิดที่อาบิจัง สูง 182 เมตร ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก ตัวแทนจำหน่าย Unique Sport Group หมดสัญญาวันที่มิถุนายน 2026 ติดทีมชาติอังกฤษ 23 นัด ยิงไป0ประตู What's the heck ขายเควิน เคเลเยอร์เพื่อนำเงินซื้อจอร์จี้ มามาดัชวี ทุ่มเงินซื้อฟลอเรียน Wirtz ปล่อยเทรนต์เพื่อได้ฟริมพอง วางแผนขายโคสตาร์ซิมิคาสเพื่อนำเงินซื้อไมลอสเคเคส ขายนูเนสเพื่อนำเงินซื้ออีซัก ขายเคเอซาหรือโจตาเพื่อนำเงินซื้อโฟฟาน่า ยังจะมีคนว่าผมอีกไหม ว่าไม่ทำอะไรหรือไม่ซื้อใคร ผมจะบอกให้ว่า King is King ริชาร์ด ฮิวเกสกล่าว ส่วนข่าวนักเตะอื่นๆ เช่นจาก Fabrizio Romano via x.com เฟเดริโก คีเอซาวางแผนแยกออกจากลิเวอร์พูลเพื่อโอกาสลงเล่นมากขึ้น โค้ชทีมชาติอิตาลี กัตตูโซกล่าวว่า เคซ่าต้องได้ลงเล่นมากขึ้น ประตูทีมชาติเปิดอยู่เสมอ แต่เขาต้องได้ลงเล่นสม่ำเสมอ ลิเวอร์พูลยังคงเจรจา เพื่อคว้าตัวแอนโทนี กอร์ดอนจากนิวคาสเซิล โดยนักเตะต้องการย้ายมา แต่จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อขายลุอิส ไดแอสหรือโจตา ข่าวต่อไปเรามีภาพมาให้ดูเหมือนกับว่าเราจะมีเอเจนต์เฉพาะกาลที่แอบไปติดต่อแอนโทนีกอร์ดอนอย่างสม่ำเสมอ เอเจนต์คนนั้นชื่อว่าเคอร์ติสโจนที่แอบไปพักร้อนด้วยกัน แต่ยังไงก็ตามต้องดูว่าปีกซ้ายของเราจะมีคนย้ายออกหรือไม่ ถ้าไม่มีก็คงต้องรอต่อไป ส่วนดาวยิงที่แฟนบอลเอาใจช่วยมาตลอด 2 ปีคือนูเนส จากแหล่งข่าวได้มีการติดต่อโดยตรงระหว่างลิเวอร์พูลกับนาโปลี เพื่อเจรจาขายดาร์วินนูเนส โดยลิเวอร์พูลพร้อมขายที่ราคา 50 ล้านปอนด์บวกโบนัส ขณะที่นาโปลีเสนอมาแล้วราว 42-43 ล้านปอนด์และพร้อมเร่งดีลก่อนทีมอื่นเข้ามาแทรก ข่าวเพิ่มเติมคือ นอกจากฮาวิเอเลียตผู้เป็นที่รักของแฟนบอล หากจะย้ายออกลิเวอร์พูลต้องการค่าตัวเกิน 40 ล้านปอนด์ เพราะเปรียบเทียบจากราคานักเตะในตำแหน่งเดียวกันช่วงนี้ และที่สำคัญเป็น homegrown ยิ่งทำให้ตั้งราคาแพงได้ เพื่ออนาคตของตัวเองฮาวิเอเลียตอาจต้องตัดสินใจย้ายออกจากทีมที่เขาเชียร์มาตั้งแต่เด็ก ข่าวของวาตารุเอนโด เมื่อถูกถามเกี่ยวกับอนาคตกับลิเวอร์พูล เอนโดกล่าวว่า ผมบอกแล้วว่าผมจะอยู่ต่อ ถ้าสโมสรบอกให้ย้ายผมก็ไม่ไป ผมยังมีสัญญา สุดท้ายแล้วขึ้นอยู่กับผม ผมจะอยู่ ตอนนี้ยังอยู่แน่นอน มาที่พ่อหมีของเราที่เร็วนี้จะมี story ของตัวเองที่ชื่อว่า Alisson My Story สามารถติดตามได้ทางช่องหลักของสโมสร แต่ในเบื้องต้นคัดคำสัมภาษณ์ของคนในทีมที่กล่าวถึงอลิซอน เฟอร์จิล วานไดค์กล่าวถึงอลิซอนบอกว่า ผู้รักษาประตูระดับโลก อาจดีที่สุดในรุ่นเราเลยก็ว่าได้ ผมคือตะโกนในสนามซ้อมว่าเขาเหมือนแมวดำ คือเร็วสุด ลงพื้นเร็ว reflex สุดยอด อาร์นสล็อตกล่าวว่า เขาไม่ใช่คนพูดมาก แต่ทุกครั้งที่พูดทุกคนจะฟัง เขาไม่ใช่ผู้นำเสียงดังในห้องแต่งตัว แต่เป็นผู้นำตัวจริงในสนาม ข่าวเบาๆกันบ้าง เมื่อไม่กี่วันก่อนในงานแต่งงานของลุยส์ไดแอสที่ฉลองกันสุดเหวี่ยง มีการร้องรำทำเพลงกันในงาน รวมถึงได้มีอดีตนักเตะลิเวอร์พูลไปร่วมงานด้วยคือฟาบินโย ขอให้มีความสุขกับการแต่งงานนะลุยส์ไดแอส ข่าวสำคัญของสโมสรเกี่ยวกับ LFC Shop Liverpool FC Retail เรารู้สึกยินดีที่ได้รับการอนุมัติจากสภาเมืองลิเวอร์พูลในการขยายและปรับปรุงร้านค้า flagship ที่สนามแอนฟิลด์ร้านใหญ่ขึ้น ทันสมัยขึ้น รอแฟนหงส์แดงทั่วโลกเข้ามาเยี่ยมชม และช้อปปิ้งของติดมือกลับบ้านไปด้วย ถ้าท่านชอบวิดีโอนี้ ขอเชิญท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการย่อยข่าวมาให้ท่านฟังทุกวัน ขอฝากช่องหนึ่งลิเวอร์พูลเอาไว้ในชีวิตประจำวันของท่านด้วยครับ